โอเคเสร็จแล้ว เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ดู เน้นแรกๆรับหิ้วหนังสือ ENG เล่มละ3 บาทหิ้วที่นอนโรงพยาบาล ไปเอาไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่าละต้องไปเรียนวันไหนยังไงวะ คือเราจะไปเรียนเลยเหรออันนี้เรานะ น่าจะสั่งงานถ้าเธอสั่งแบบนี้ เอาด้วยมันจะเป็นซื้อจ้ะเรียนแล้วสรุปคือต้องไปเรียนใช่ไหมน่าจะ อาทิตย์หน้าวันอาทิตย์จะมีแข่งวิ่งบากที่จันทร์ใกล้ๆบ้านเจไดมาเที่ยวดูได้ สรุปมันต้องจ่ายเท่าไหร่วะที่อ่านมา600 6,000หรือ 1,400ค่าสมัครโควต้า 1,400 ค่าโนติเมอีก600ถ้ามีจุดก็ซื้อแล้วก็จ่ายวันมอบตัวเลย600 6,000ศูนย์หาย ขอโทษนะจุ๊บจุ๊บ หมดไฟ กาจารดรอปไม่ไหวจริงๆค่าชดเรียกไว้ 2,500 วัตต์ <coughs> ส่งตัวเองเรียนกูจะหาจ่ายที่ไหนวะนั่นเพราะไม่มี ดรอปก่อนละหนึ่งหางานทำก่อนหาเงินดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยว เลี้ยงควายละ <laughs> กยศกูได้ตอนเช้าละเน่โก้ใช่ไหม ควายแพงกว่านะโควต้า 1,400 บวกลงทะเบียน 6,000 บวกชุด 2,500 ถ้ามีชุดก็ไม่ต้องจ่ายงอม 10,000 กลมๆแต่ปปสต้องช็อปใหม่อยู่ละมะใช่ชุดขาวใหม่ด้วยไอ้แขนยาวๆกู drop ด้วย กู drop จริงๆจังด้วยฮ่าฮ่าฮ่าควายจริงๆกูยังไงเนี่ย มีรอบสองครับหามันอยู่แล้วใจเย็นๆๆอ่ะหาทัน แต่มันจะทันโควต้าหรือฐานดิ มีสองรอบ เอ๊ะกูคิดว่าทันนะปะใช่ How to กู้กยศ ก็รวมๆมันเท่าไหร่นะ ชิชอบบอกมาเอ้า
ได้อยู่แล้ว
แล้วรอบสองมันไม่ใช่โควต้าแล้วไม่ใช่มันก็ถือว่าเราช้ากว่าเพราะรอบแรกมั้งนะ
Damage เป็น 900 damage
จากการเดาแบบมั่วๆ เอ๊ะอาทิตย์นี้มันเก่งให้ชนะก็มีเงินเรียนละ ไม่ต้องตื่นเต้น แต่ที่มันไม่รู้คือมันมีโควต้าหรือเปล่าไงอันนี้งงๆอ่ะเฮ้ยผมมีคำถาม เฮ้ยโควต้า รอบแรกเริ่มมาแล้วเหรอ กูยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะรายละเอียดทำงานอยู่อ่ะเอ้า แล้วโควต้ามันจะเบียดฝั่งรอบถึง3รอบรอบแรกผ่านไปยังอ่ะหรือว่ายังอ่ะ หรือว่ายังไม่ถึงเลย ก็ตกเดือนละ 16,000อ่ะอาทิตย์ละ 4,000 แต่ใช้จ่ายค่าพรบมอเตอร์ไซค์รถยนต์ประกันรถสารพัด เอาง่ายๆก็หมดอ่ะ14 ธันวาโน้นเพื่อนก็เหลือไปแล้วบทชีวิตแม้มันจะหนักหนา นั่นแหละ ขอญาตดรอปรอดจับทหาร <laughs> เราก็เป็นด้วย ต้องบริหารเงินดีๆจบทหารมาบวชเรียนต่อ <laughs> มึงก็ดีนี่เอลดี ไปไถเงินพวกช่างยนต์ปะพี่พัด จับชาวจีนขอทานกู้เงิน 10,000 บาทต่อวันลองเปล่า กู้กยศมันต้องเข้าปวสล่ะ ถึงจะกู้ได้มั้ง ต้องเรียนอยู่ปวสแล้วเปิดถึงกู้ได้มั้ง โดนล่อก่อนดิโหเพื่อจบละโหเพื่อจบละ รอบสองรอบทั่วไปคือถ้าไม่จ่ายในเร็วๆนี้เองก็เข้ายากคงบอกแล้ว ชิว ฟิลมาจากไหนวะโควต้า2 เดือน 3 รอบเฮ้ยมั่วนี่ว่าเบบี้ฟิลบ้าบออันนั้นก็เยอะไป ไม่มั่วห้องฝั่งมันก็รอบโควต้า2ถามดูเฮ้ยแต่ก็ที่บอกรอบหน้ารอบปกติอ่ะเชื่อนักศึกษาอ๋อเชื่ออาจารย์ เช็ด ก็กูจะใจรอบปกติใครปกติ ใช่ หาว <laughs> ก็มีทางตอนรอบสอบ ให้กูเนี่ยตำรวจหรือไงเรียนไม่ได้ก็ไม่ได้เรียนหางานทำปีนึง เอ๊ะก็ไม่ยาก มากันเด้อโส เคยติดวิชาไหนมาแล้วมันไม่มีให้ลงเมื่อรอบที่แล้ว มากรอกเอานะเผื่อเขาเห็นใจจะได้ไม่ต้องมาอยู่ปีหนึ่งใหม่คือยังไงนะ เช่นเราติดไมโครของปีหนึ่งแล้วรอบที่แล้วมันไม่เปิดติดของมารถเนี่ยก็เอามากรอกเอาถ้าคนติดเยอะพอจะหาคนมาสอนให้แล้วมาแก้อ๋อมันหมายถึงคนที่ติดศูนย์รมสอะไรนี้แล้วลงไม่ทันให้ไปกรอกหรอ ถ้ามันไม่มีคนสอนแล้วติดก็ทำใจมาโรงเรียนหนึ่งวิชาของหนึ่งปีหนึ่งใหม่ใช่ แล้วกูติดศูนย์ของป่าต้นลงได้ไหมแนะนำให้ลงวิชาไว้ เอ๊ะลงเราไปก่อนเหอะอ่ะ เฮ้ยไม่เหมือนที่คนกันไว้เลยเฮ้ยโอ้ย ไอ้ตังใจกันหน่อย <laughs> เดี๋ยวขอไปหูฟังแป๊บ อุ้ยไปผิดเอง พร้อมนะ ดึดดึดดึดอะไรวะ โดนแฮกจริงไหมไอ้ปีศาจออกไป เธอเบียร์ไปเลิกกันเถอะเธอไม่เอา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 กับคนกับครบปี10 ปีต่อมา กลับมาได้ไหม ตะชัว100% กลางเลยไอ้กลางเลยแบบนี้แจกคอส่งฟรีชัว พลังการสังเกตของมิน ได้ยมไปไถผอละอยู่ในใจหายไปไหนเลยไม่หวนคืนมานึกว่าโดนอ่ะมัน เฮ้ย มันมาละ ตาเป็นไรอ่ะ <laughs> เวอร์จะวัชระป่าเกินตาร่างเทเก็บหมดรุกโอเคแน่นแน่น แค่ในการมีความภาษาอังกฤษ ทุกคนสร้างกันด้วยกันครับฮะ เจ้าของมีรอนตอนเป็นหนึ่งสงครามว่าจะก่ออะไรไหม ก็กูก็คิดแบบนั้นฮ่าฮ่าว่าเคยทำอะไรคนๆตกปลากันครับพี่น้อง <coughs> อะไรอ่ะ มีใครเอาเงินค่าอุปกรณ์ไหม ขอเช็คประชากรหน่อยครับทุกคนต่อไปชีวิตจะเอาไงดี ที่เหลือจะเป็นใครต่อปปสวัง อะไรคือ อะไรคือโอตัง อะไรคือรอตังคืออะไรครับรอแต่เงินเหรอ <laughs> เขาตอบปปสว่า ว่าอุปกรณ์นี้เกี่ยวนะ อุปกรณ์นี่หัวโตเลย <laughs> เฮ้ยแต่มันไม่ถึงขั้นสูงนะเว้ย ถึงจะเรียนหนักก็เถอะนะแต่ขออธิบายไว้ตั้งแต่ต้นอย่างท้ายโอเคเสร็จละ ทุกคนเช็คสถานที่ที่ฝึกงานกันด้วยนะครับครับผจค่าที่ที่บอเฟอร์หรือขอรออยู่แล้วมีรายชื่อขอตามมาขอชื่อทุกคนในว่าเรามี
New เหรอ New Transition New Transition เหรอ
ถูกเอาใหม่ อย่างเช่นนี่ ดูว่าไงติดสท02หรอใช่ กูจะรวบรวมเพื่อนไปคุยกับงานทะเบียนเพื่อให้งานทะเบียนแจ้งความประจำวิชาที่เราติดเพื่อให้แก้ มันอยู่ไกลกัน ฟังพร้อมเผื่อเพื่อนๆด้วยส่งมาในแชทส่วนตัวกูก็ได้ไลน์ก็ไลน์ไม่ก็เฟซ แต่ติด3ตัวขึ้นเท่าทำเจเด้อ <laughs> ยังไงก็ไม่ทันฟังนะ แล้วก็กูมีคำถามแล้วถ้าเขาให้คนที่ติดศูนย์ขอรอส่งรายชื่อรหัสวิชากับชื่อตัวเองเป็นส่วนตัวเขาทำไมถ้าเขาไม่ไปติดต่อหรือให้รวบรวมให้ อาจารย์แค่อยากรู้เปล่า อาจจะใช่นะไม่แน่ใจอ่ะ สอบถามข้อมูลหน่อยใครเคยแก้ศูนย์แล้วบ้างเอาเฉพาะแก้ศูนย์แอดทุกคนรบกวนเช็คหน่อย ขออนุญาตนะ มีใครฝากเพื่อเราทำไหมตามหิว คนละ 1,000 อยู่ร้านไง เอ้าก็อยู่ร้านไง เอ้าไปแต่วันอาทิตย์เอ๊ะตอนเช้า เฮ้ยของฟรีเพื่อนกัน รับแบบเบบี้ฟิล <laughs> หาให้ที Air Force One Low Just Do It เบอร์42 Trade เฮ้ยลูกพี่เดี๋ยวก่อน มี Air Force คู่ไหนสวยๆอะไรมาที มีแพนด้าสาย45ไหมฮะถ้ามีฝากหน่อยได้เลยไม่รู้ว่ามันจะทันไหมนะมันแค่คนละ5 นาทีอ่ะ ตอนนี้มีพร้อมขาย1คู่จอแดน1โฮมข้อสีน้ำเงินดำ ไซส์43สภาพ 98% อันนี้ไม่เอาด้วย เอาทุกคู่ อ่ะเอาตามมาดอเอาตามมาดี เอาตามมาดอ เอาตามมาดี เอาตามมาดอ อะไรวะเนี่ยเอามาดอเป็นดี เดี๋ยวขอคลิปดีเดี๋ยวนี้มันเริ่มขำๆ
อันนี้ฝรั่ง อันนี้เครื่องอาร์เคด อันนี้ฝรั่ง อันนี้เครื่องอาร์เคด